ท้องสองมันจะบวมหน่อย
ได้
อืม
นะคะและที่สำคัญไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องควบคุมอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกายน้ำหนักก็ลดลงได้น้องหนึ่งลดไปแล้วนะคะทั้งหมด22กิโลค่ะ
ลดมาก
จ้า
CF แล้วโอนด้วยนะคะ CF แล้วทักตัวแทนจำหน่ายแล้วโอนด้วยค่ะ ไม่ต้อง CF เล่นไม่อยากผอมเราไม่เคยว่า แต่ถ้าอยากผอม
จ้ะ
จัดไปค่ะ อย่า CF ทิป CF ลม CF ทิ้ง CF ขว้างค่ะไม่อยากผอมไม่ต้องใส่ราคา ไม่มีใครเขาว่าคุณหรอก
ใช่
เราไม่เคยว่าบูลลี่คนอ้วนอยู่แล้วเพราะเราเคยอ้วนมาก่อน
ใช่ค่ะ
เราผ่านมาแล้ว
ใช่แต่เอาคนอยากผอมโปรนี้จัดให้คนอยากผอมที่เขางบน้อยอยากลองในราคาเท่านี้แต่ทานได้1 เดือน แกให้เขาได้ลองสินค้าดีๆโปรตีนดีๆที่หาราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ให้เขาได้ลองนะคะ ไม่ต้องมา CF ทิปไม่ต้องมาแบบใส่ราคาอวดคนอื่นใส่ราคาจบไม่ต้อง สินค้าตอนนี้ LD โปรตีนได้ขายไป5 ล้านกล่องแล้วค่ะ ลูกค้า CF เยอะมากค่ะเซตนี้น้องหนึ่งตอนที่อ้วนที่สุดขอดูรูปตอนที่อ้วนที่สุดหน่อย ตอนที่นอนเหนียงออก
ทำกันแบบ
โอ้สามชั้นอันนี้ใช่ไหมคะที่
จากหน้าคือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
หน้าแก่
เขาลูกสองเขาอยู่ต่างประเทศด้วยกินเยอะด้วย
<laughs> ค่ะ
ต่างประเทศนี่อาหารอะไรแบบอ้วนๆทั้งนั้นเนาะ
ใช่ค่ะมีพวกเบอร์เกอร์พิซซ่า พวกฮอทดอกอะไรยัน
อยู่อังกฤษมากี่ปีแล้วนะ
ก็ปีนึงก็จะอยู่ครึ่งปีที่นู่นแล้วก็ครึ่งปีที่ไทยอยู่ประมาณเนี้ยค่ะไปไปกลับกลับค่ะ
แล้วแบบเวลาพวกอาหารการกินที่แบบ เวลาเราแบบได้กินแบบอาหารไทยอย่างเงี้ยเราก็ทำเองใช่ปะ
ต้องทำเองค่ะ
แต่ส่วนใหญ่อาหารข้างนอกก็คืออ้วน
คืออ้วน
แป้ง
ใช่ถ้า
เมืองหนาวส่วนใหญ่กินแป้งกินไขมัน
กินแป้งกินไขมันโปรตีนสูงก็จริงแต่ไขมันก็สูงด้วย
ไขมันน้ำมันทอดเป็นฟงเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยพอกินอาหารเสริมตัวนี้นะคะโปรตีน LD นะคะตอนนี้ปกติถ้าเกิดหนูกลับไปอังกฤษน้ำหนักจะขึ้น1เดือน4-7กิโลกรัม
น้องหนึ่งเขาถามว่าทานยังไงคะ
อืม
อันนี้นะคะถ้าเป็นตัวหนึ่งนะคะทานสูตร2ต่อ1ค่ะแล้วก็ทานแทนอาหารมื้อเย็นไปเลย
อันนี้ตั๊กต้องบอกนะเคล็ดลับของพวกตั๊กอะ
อ๋อ ใช่
ที่เอวเล็กกันขนาดนี้นะคะเพราะว่า ช่วงที่ลดหุ่นลีนหุ่นอะตั๊กไม่กินข้าวเลยตั๊กกินโปรตีนแทนข้าว คือบางทีอะคนมองว่าอาจจะผิดหลักอนามัยว่าไม่ทานอาหาร แต่คือเราอะ มันเป็นคนที่หลังคลอดมาแล้วแล้วมันอ้วนง่าย กินนิดกินหน่อยคืออ้วน
ใช่
แต่อ้วนง่ายไม่เท่าไหร่แล้วเรามันอยากจุกจิก
ใช่ค่ะ
พออยากจุกจิกเอาแล้วว่าต้องมีตัวช่วย พอไม่มีตัวช่วยตะบะแตก แต่พอมีตัวช่วยเรารู้ว่าทานโกโก้2โปรตีน1อ่ะอิ่มแล้วมันจบมันจอด ไม่งั้นอ่ะหมูมันกินไม่ได้2ชิ้นดอกถ้าเป็นเมื่อก่อนทั้งถาดค่ะ จริง
จริง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนกินทั้งถาดทุกคน อยากซื้ออยากสั่งทักตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ ทักตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ
1392นะคะโปรจ้
ใช่
โปรนี้นะจ๊ะ
า
ทักตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยค่ะ
โอ้ยคนก็ F เยอะเหมือนกันนะโปรเนี้ย
F เยอะมากค่ะโปรนี้เพราะว่าคุ้มมันได้1 เดือน1 เดือนแล้วก็โกโก้ฟรี3 ซอง
อืม
กินไม่ไหวแล้วท้องมันเต็มอ่ะถ้าขายคอลลาเจนคือต้องกินคอลลาเจนอีกใช่ไหม แล้วเมื่อเช้าก็คือกินคอลลาเจนไปแล้ว